สวัสดีค่ะแม่ๆทุกท่านอยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ วันนี้เรามาตรวจสุขภาพต่อสัญญาสวัสดีพระเอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงคิวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายภาพนะคะ วันนี้น้ำหนักก็แม่ๆก็อาจจะได้เห็นน้ำหนัก ทีมงานของเราแล้วนะคะว่าหนักเท่าไหร่ โน่น เหลือส่วนสูง นะคะ นี่อันนี้พี่บ่าวหนักเท่าใด
ตามแบบเก่า
ฮะ อู้เอาแต่โซกับไปเท่าใดแล้ว
ควันตอนนี้ควัน
3890
อักโสวะทำกันแล้ว
อาขวัญบ่มีโซเนาะอาแซมเอาแต่โซกับไปเท่าไหร่
ขวัญขึ้นมาไหม
ขวัญรอบที่แล้ว37นะ
บอกครับ
ขวัญขึ้นอยู่ แซมหนักโซ่กับหนักควาน
เขาจะเก็บที่ไปนี่
ช้างไหนที่ปะแป้งมานะครับ ล้างด้วยนะครับ
<laughs> ปะแป้งก็มี โน่นนะครับ สายการกล้วย
เพิ่งตื่นนอนใช่ไหมครับ ไม่ได้ล้างหน้าล้างตา
นี่พี่บ่าวนะคะ3 ตัน 9พี่ขวัญก็9เหมือนกันขาควานขึ้นหนึ่ง เอาโฟดขาเดียวได้39เลย ถ้าขึ้นทั้งตัวนะ4 <laughs> เนาะ นี่พี่ขวัญ น้ำอ้อย เอาหวานี่เท่าไหร่นะ16ใช่ไหมวิทย์ 1635
เลขที่ถัดไปนะครับเลขที่สัญญาที่111นะครับพายเวชยานะครับควานช้างนายชัยวัฒน์ทอง
โอ้ดูพี่อ้อยก็คิดถึงน้อง พี่อ้อยเรา 26 ปีที่แล้ว 24มันจะติด
เรื่องอะไรอาจารย์ดูดี
ฮะ
ได้งวดที่เร็วมันอ่ะ
วันที่แล้วนะไม่ใช่24ป่ะ
ทำไม
จำไม่ได้นะอ้อย
ต้องหกสองหัว
อันนี้มัน26นะนี่ขึ้น นี่น้ำอ้อยเรานะคะเดี๋ยวรอดูความสูงส่วนสูงนะคะแต่ความอวบพี่อ้อยอวบขึ้นนะปีนี้ เอาวะสูงเท่าแล้วเนาะ สูสีพี่อ้อยแล้วนะคะดูความสูงเอาหวาไม่ใช่จะสูงกว่าแล้วบอกว่า ส่วนด้านนู้นของควานออสนะคะ สิริมงคล มาเป็นคู่นะคะมาเป็นคู่ เดี๋ยวเรา รอดูนะคะการ วัด ส่วนสูงแล้วกันนะคะ ฮะ พอนะ โอ้ไอ้กำลังเจียวเอง แต่พฤศจิกาเนี่ยไอ้เตนเตอไอ้ โอ้เพิ่นบอกให้ล้างแป้งก็ล้างแป้งออกให้เพิ่นหน่อย กัดกล้วย พ่อเสกมาแล้วค่ะ พ่อเสกแม่ใหญ่วันจันทร์ มาแล้ว เราไม่ได้เห็นน้ำหนักพ่อเสกเลยเท่าไหร่วันเนี้ยเราไปถามลุงสวก่อนนะคะ ลุงหนักเท่าไหร่ลุง น้ำหนักได้เท่าไหร่ฮะ
4 ตัน 60อ่ะ
ฮะ
เชือกแรกเลยก็เอานี่นะ4
สี่ตันเหรอ
ตัน 160
4 ตัน 160เจ้าไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
ไม่ได้ขึ้น
<laughs> พอเสก4 ตัน 160ไม่ปีนี้ตกหายตกมันแล้วยังอ้วนไง ปกติถ้าหายตกมันแล้วจะแบบซูบน่ะ ไม่พอเสกถ้าตกแล้วไม่ก๊อกสองแต่อาจจะปีหน้าอาจจะ เร็วกว่าเดิม โอ้4 ตัน 160นะคะแม่ เป็นเชือกแรกค่ะวันนี้ แม่ใหญ่วันจันทร์เดย์เท่าไหร่ ฮะ2695โอ้เท่าไอ้อ้อยด้วยนี่นะ อ้อยมาสอง อ้อยมัน2650
ได้เลยจ้า ใส่ตรงนี้
เดี๋ยวรอดูความสูงอีกทีนะคะ พ่อเสกกับพี่ขวัญจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ถึงคิวพี่ขวัญแล้วนะคะ เรามาดูความสูงนะคะ
ต้องมาถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ยใจเย็นเนาะ แหม
เพราะอย่างอื่นนะบอกเล่นดีจังเลย
มีแต่คนอยาก ความสูงเท่าไหร่ โอ้เราดูแบบนี้ดูไม่ออกเนาะ
2 เมตร 8มั้ง
ถึง8ไหม
ถึง
ขวัญดือยืนแบบยืดยืดหน่อยขวัญอย่ายืนหดตัวสิ
ทำไมย่อจังทำไมขวัญย่อจัง
นั่นไงมันไปหดตัวอยู่ข้างหลัง
ไหนไหนมันสูงตรงโหนกมันสูง
ตรงโหนกมันสูงแต่หัวมันต่ำ
2 เมตร 8 อ่ะ ถึงนะ2 เมตรถึง
ถึงไหม 2 เมตร 8
เขาวัดเอาตรงขาหน้าตรง
ตรงขาหน้าตรงโหนกตรงขา ถึง
มันตาลายดูในกล้องนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ดูในกล้องเหมือนมันดูเห็นชัดกว่าเนาะแต่พอดูของจริงเหมือนมันมองไม่เห็นเนาะ
ใช่โอ้
แบบต้องแบบว่าถ่ายรูปออกมาแล้วแบบมัน
เลขก็ไม่ชัดเลยตูในกล้องเราน่ะตามันลายลาย
ตาเป็นที่ตาเรานี่แหละพี่พา
2 เมตร 8ไหม
สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ถึงคิวขวัญเมือง
ใช่ค่ะขวัญเมือง พี่ขวัญพี่ขวัญ แม่เราอยู่นู่นนะคะ
ขวัญเมืองตาหวาน
เพราะว่าของโครงการไลฟ์สดอยู่นะคะ ของเราจะถ่ายคลิปให้ชม
เจอแล้ว ใส่แม่ละอองดาวไปยัง
ประมาณ2.8 เมตรนะคะแม่ถ้าดูจากตาเปล่า ตาราย
ทำไงจะถ่ายได้วะ เก้าอี้ก็มาตรฐานเหลือเกิน
เออเราเองก็ทำงานหลายวันเลยไม่
เอาแล้วเก้าอี้อันนั้นเป็นไปไหนแล้วเฟิร์น อันเหล็กน่ะ
โอเคเอาอีกรูปนึง เอาหมุน ซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้แล้วแต่ เอาที่ถนัด
เอาข้างข้าง เอาจัดระเบียบจัดระเบียบ
โหนกสูงจริง
ใช่โหนกพี่ขวัญจะสูง
ก็เลยดูเหมือนช้างสูงมาก
พี่แซมในเมื่อกี้สูสีไหม สูสีกันอะ
275
เหรอ เพราะว่าพี่ขวัญจะดูสูงกว่าพี่แซมแล้ว
อ่ะหมุนเอาตูดมา
หมุนตูด
แซมได้2.7 เมตร
จุดห้าเหรอ
750
อันนี้8นะ
8กว่า85อะไร
เหรอ
แต่เอาเป็นตัวเลขกลมๆอยู่ด้านข้างไม่บังดิ
ข้างอย่าไปบังตูดเขาสิเขาถ่ายตูด
เอาเปิดเข้าไป โอเคหันไปทางขวา ขมับ
เบนทางนี้ขวัญ หมุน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  โอ้ห่วงกินอยู่นะคะห่วงกินอยู่ เย้ โอ
เดินหน้าอีก้นิดนึง
เดินหน้าอีกนิดนึง
พอโอเคนิ่งนิ่งก้าวเดียวนั่นแหละอ่ะ
โอเคนิ่ง
นี่ค่ะ โอเค
โอเคเสร็จแล้ว
ตำนี้
เอามานี้
เอามา
ลำดับถัดไปนะครับ เลขที่สัญญาที่ 81 พังน้ำอ้อยนะครับ
เดี๋ยวก็จะถ่ายตำหนิด้วยนะคะ
ควานช้างนายอุเทนสารางาม
คิวต่อไปน้ำอ้อยนะคะ ป้าเสกอยู่นู่นมาแล้วมาแล้ว เดินไปนู่นเลย มาตรวจทางนี้นี่ให้หมอดูขา อันนี้น้ำอ้อยค่ะ
ลองวัดดีๆเทียบ scoreboard ดีๆ ตรงตูด ตรงหลังอ่ะตรงไหล่
ตรงนั้นแหละ ไม่ตรงก้นเองนั่นน่ะ
ตรงไหล่ตรงหัวไหล่ตรงมือตัวเองอ่ะ
ตรงมือเองน่ะสูงเท่าไหร่นั่น ไม่ใช่นั่น
ถอยมาหน่อยวะ มันจะเห็นไหมล่ะ
เอาตะขอทาบกับตรงข้างหลังเองน่ะ ไม่ขึ้นอีก
หัวไหล่นะ เวลาเขาวัดเขาวัดหัวไหล่
นั่นแหละ ตรงขาหน้ามันนั่นแหละ
มันก็วัดต่ำลงนะ
<laughs>
นับดู2 ขีดนับ5 2 ขีดนับ5
ไม่ทับไว้แต่ไม่รู้ว่าท้องไม่ท้อง ฟังได้2 เดือน ผู้ชาย
8นั่นแหละ8 9
<laughs> หวารอคิวแล้วค่ะ
ถ้ามันเหลือแค่2 ขีดก็2 เมตร 8 2 เมตร 9
ประมาณ8ค่ะ
8.9
8 กว่า
8.5
8.5เหรอ ต้องฟังเฟิร์น
อ่ะมา พี่ถือป้ายด้วย
เนี่ยมาหาหมอตรงนี้ ให้หมอดูขานั่นน่ะ
โอเคหมุนเลยค่ะ
น้ำอ้อยสูงเท่าไหร่ 2.5 ไหม หรือ 2.4
โอเคหมุนเลยค่ะไปทางนู้น
ปีนี้กลมมากเลยค่ะ
ถอย
ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
ถอยหน่อยโอเค
ตอนนี้พี่ขวัญก็ มาตรวจขา ตรวจสุขภาพนะคะ หมอดูขาด้วยขาบวม อยากให้คุณหมอตรวจพี่ขวัญ ขาบวมฝั่งนี้หมอนะ ฮะ เจ๊อะ
เดินเขียวอยู่
รอบก่อนมันบวมฝั่งโน้นเนาะ
กินปกติดีไหม เมื่อคืนนอนไหม นอนปกติ เปลี่ยนโซ่เนาะ เปลี่ยนโซ่ผูกฝั่งนู้นอยู่แล้วเนาะ เป็นกี่วันแล้วนะครับ
3 วันเลยนะ
3 วัน เดี๋ยวให้ประคบอุ่น ยาวๆแล้วก็เดี๋ยวเอาเซนลุกไป นะครับ กินยาได้ไหม กินยาด้วยยาแก้อักเสบเนาะ
ค่ะ กินได้ค่ะกินได้
แอลกอฮอล์ ถ่ายพยาธิหมดเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ่ายพยาธิบำรุงกินยาลดอักเสบ
อย่าบำรุงเลย
ประคบ
<laughs> ถ้าบำรุงเดี๋ยวตกงานหมอ
ด้านล่างมันต้อง
รุ่นนี้ไม่ต้องบำรุงหรอก นะ
ทุกปีจะเป็น
หมอบอกว่า
เหล็ก
ยาอักเสบ
ปีนี้หายไปใส่
วิ่ง ตัวหมายเซอร์เน่นพุทธใจ แม่กำลังเตะ เดี๋ยวถึงคิววาวาแล้วชาวอ้อยเราไปตรวจครรภ์หน่อย <laughs> เดี๋ยวให้คุณหมอไปตรวจครรภ์ เดี๋ยวถึงคิววาวานะคะ
เอาว่าใครเป็นควาน
ค่ะเดี๋ยวพี่ไปเอา โอ้พนักงานกวดไหมเฮ็ดนะมันดีๆแน่ ของแท้
ใช้กล้าใช้หัวหน้าวะ
เนาะ กันรอไอ้งอเซอร์เพีย
ลำดับถัดไปนะครับเลขที่สัญญาที่ 83 พายธันวาควานช้างนางกาญจนาบุญเจริญนะครับ
เอาเวทก็ยิงข้างๆ แซงเลย โอ้ คุก <laughs> วิทย์ลงจับเอาก็ได้ตัว ว่ะ
อันนี้ใคร
ธันวา
กี่ปีแล้วพี่
8 9 ปีธันวานี้ก็9
งานจะจับ งาน
งานมันแต่ว่ามันยาวช้ากว่าเพื่อนเขา
น่ะมันน่าจะคัน
เห็นไหมรุ่นเลิศแล้วมันยาวกว่าเด็ก
ตัวสูสีกันไหมนี่แต่เพราะว่าเลือดหน้าสูง
เอาหนากว่าก็หนากว่า
ถอยเลยหน้าตรงก่อนก็ได้มา
อ่ะ <laughs> คู่ปรับเขามาเจอกันคู่ปรับเขามาเจอกัน
หน้าตรงหน้าตรง
นี่วาวากับคู่ปรับเขามาเจอกันนะคะ
โอเคอ่ะ ซ้ายไปเลย
<laughs>
อ่ะนิ่งนิ่งพอ
พอสูงเท่าไหร่นี่2 เมตร
โอเคอาหันตูดมา
เกือบ2 เมตร 5นะเนี่ยเนาะ เกือบ2 เมตร 5โอเค
นิ่งนิ่งพอ
โอเคโอเค ตำหนิมันยังไม่ได้ลงหรอก
ถ้าตามตัวไม่มีก็
ไม่มี
หันหน้าไปทางขวา
เพราะว่าตัวมันออกใหม่นะไม่เหมือนแต่ก่อน
พอนิ่ง
แต่ถ้าจะไปเพิ่มก็ได้
อยู่ด้านท้ายมัน หลังมัน
<laughs> เอาวิทย์ไปทางนู้น
เอาวิทย์ไปอยู่ฝั่งนู้น
2 เมตรเกือบ2 เมตร 4 2 เมตร 4 2เมตร
จะเดินไปไหน ถอยหน่อยวิทย์ให้ช้างถอยหน่อย
เอาวิทย์ถอยก่อนถอยก่อน
เอาช้างถอยหน่อยมันออกเฟรมนั่นน่ะด่วนไปไหนนั่น
<laughs>
โอเคนิ่งพอ
เออพอพอ
ตากล้องปีนี้ไม่วิ่งเลยว่ะ ตากล้องไม่วิ่งเลยว่ะ
โอเค
โอเค
ตากล้อง
ไม่มีตำหนิ
เสร็จแล้ว
วิ่งทำไมเขาอยากให้ได้อาสกอร์บอก
<laughs>
มากที่สุด
อันนี้ตรวจแล้วบ่
ตรวจแล้วนะเชิงอย่าคิด
เออฉีดไม่ได้
จ้า
เออ หมอว่าดูยังไม่ออก มูเจิงนบาจาถ่ายพยานไหม
ลำดับถัดไปเลขที่สัญญาที่
ฮะ
86 ครับพายแฮปปี้
ระวังบัตรให้นะ
ควานช้างนายเหนียมแสนดีครับ
เอาวิทย์มาทางนี้นี่วิทย์ เก็บบัตรเลยไหมหรือไม่ต้อง อ้าวเดี๋ยววาวา มาตรวจ สุขภาพฮะ แต่ หมอแล้ว ดีโมนแม่เองนะเอ้ย มาตรวจสุขภาพค่ะหลังจากที่ไปถ่ายรูปมาแล้ว ได้อยู่ มันเคยเจาะอยู่ คุณหมอขอเจาะเลือดนะคะเจาะเลือดเพราะว่าเด็กๆ เพื่อความปลอดภัยเซฟนะคะทุกอย่าง นะเดี๋ยวให้คุณหมอทำงานไปเพราะว่าเวลาคุณหมอถ่ายทำงานก็ไม่ให้ถ่ายนะคะแม่ๆขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับ EP นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ